けてみろ。絶技。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ วันนี้เข้าเกมมานะครับ ก็เห็นเลยนะครับ คู่มือตู่จีนนะครับ อ่า นี่ฮะ เป็นกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นต้นไป ซึ่งผมรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าเวล สี่สิบห้า มีฟุบุกิครับ แน่นอนครับว่า สายฟรีน่าจะได้นะครับ อ่า แจกฟรีนะครับ ฟุบุกิสรุปก็คือแจกฟรีนะครับ แล้วก็คู่มือนี้สามารถซื้อเลเวลได้ด้วย ก็คือถ้าสายเปย์ก็จะได้เร็วกว่าคนอื่นนะฮะ อ่า คือที่ผมรู้ว่าสายฟรีได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี เจ็ดสิบ เลเวลครับ นี่ฮะ เจ็ดสิบ เลเวล ซึ่งแต่ละเลเวลก็จะได้ของ ซึ่ง สี่สิบห้า มันก็คือ มันก็ต้องได้ก่อน เจ็ดสิบ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะได้ เพราะเวลากิจกรรมเนี่ยคือ ยี่สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ตามที่เขียนไว้ด้านล่างนะฮะ ซึ่งระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควร เพราะฉะนั้นผมว่าสายฟรีมีโอกาสนะครับ โอกาสที่จะได้ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตกิจกรรมกันด้วยนะครับ กิจกรรมวันนี้ก็ โอ้โห มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะ กำหนดอัญเชิญโจเซ่ก็มาพรุ่งนี้ครับ เป็นใช้ใช้ตั๋วแดงในการอัญเชิญนะฮะ เพราะฉะนั้นใครดองตั๋วแดงไว้ก็ยินดีด้วยครับ โจเซ่มาแล้วครับ นั่นแหละฮะ แล้วก็มีแพ็คกองทุนนะครับ เพชรก็ใครมีตังเหลือก็จัดไปฮะ เพราะว่าอันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อืม ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ พรุ่งนี้ก็เจอกันครับโจเซ่กับการที่ใช้คู่มือตู่จีนนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยมีพวกกรอบนะ เออ เดี๋ยวให้ดูรางวัล เนี่ยมีพวกอันนี้กรอบกรอบแชทนะครับ แล้วก็มีตาตู่จีนด้วยนะ เออ ฟุบุกินะครับ นี่สนาม สนามพลังแรงบิดขจัดหวาดกลัวนะ อ่า แล้วก็มีเศษ อ่ะ พาไปดูนิดหน่อยดีกว่า ว่ามันจะมีตัวละครเข้ามาหรือยังนะครับ โอเคมาแล้วครับ สำหรับอันนี้ดูรูปภาพใหญ่ยังไม่ได้นะครับ อ่ะ เราไปดูรายละเอียดข้อมูล skill กันดีกว่านะครับ อ่ะ สำหรับฟุบุกินะครับ เป็นสายพลังนะครับ ฮีโร่นะครับ skill แรกครับ พลังโจมตีธรรมดาครับ โจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างพลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ปกตินะครับ ต่อไปเป็น ultimate นะครับ พายุคลั่งนะครับ โจมตีศัตรูเป้าหมายทั้งทีมนะครับ ต่อเนื่อง ห้า ครั้ง และสร้าง damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะครับ แล้วก็สร้างสถานะสนามพลังต่อ สาม เป้าหมาย ยกเว้นศัตรูที่ติดสถานะไม่ย่อท้อ และหลังจากนั้นจะระเบิดสนามพลังและสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจาะเอฟเฟกต์คุ้มกัน อ๋อ ติดสามเป้าหมายนะ ไม่ใช่สาม turn นะ เออ เออ โอเค ติดสามเป้าหมาย ยกเว้นศัตรูที่ติดสถานะไม่ย่อท้อ และหลังจากนั้นมันจะระเบิดทันที นี่มันวัคซีนแมนหรือเปล่าเนี่ย เออ โอเค แล้วก็ส่วน passive นะครับ ควบคุมจิตใจนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเป้าหมายที่ไม่ติดคิ มีผลต่อ damage ทุกชนิด ไม่สามารถใช้ร่วมกับว่องไว อ่า ไม่ทับกับว่องไวนะครับ ให้ตัวเองยกเลิกสถานะหวาดกลัว ให้เพื่อนร่วมทีมและเคลื่อน เมื่อเคลื่อนไหวเพิ่มค่า เอช พี ถาวรให้กับตัวเอง อืม ยกเลิกสถานะหวาดกลัว หวาดกลัวนี่คือติดใบป่ะ ยกเลิกสถานะใบหรือเปล่าฮะ เออ ยกเลิกสถานะที่มันบล็อกลูกไฟอะฮะ เออ ก็น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่นะ <laughs> ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู เอ่อ หมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ย หมาเฝ้าบ้านแมน เดี๋ยวนะ หมาเฝ้าบ้านแมน ปึ๊บ นี่ไง ทำให้ศัตรูติดสถานะหวาดกลัว บล็อกลูกไฟ อ่า ก็เป็นที่แน่ชัดนะครับ ก็คือ ฟุบุกิ ยกเลิกใบนะครับ ยกเลิกสถานะที่ถูกบล็อกอยู่ เออ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ โอ้โห ได้เห็น skill ฟุบุกิกันแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันไหมฮะ ชอบก็สายฟรีครับ ยินดีด้วยครับ คุณได้ฟุบุกิ ค่อนข้างแน่นอนฮะ เลเวล สี่สิบห้า ก็ลุยกันครับสำหรับกิจกรรม ยี่สิบห้าถึงสิบสอง นี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอ๊ะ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 เอ้ย ผมลืมดู costume มันมี costume ด้วยนะครับ เออ มันมี costume ด้วยนะ <laughs> นี่สวยงามจัดๆเลยนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ เอามาให้ดูแค่นี้แหละ